โอเคมาครับคุณผู้ชมครับ ขอกราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านกันด้วยเลยแล้วกันนะครับนะวันนี้กับผมอ๋อมบาร์บี้เช่นเคยนะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกมอุลตร้าแมนเกิดใหม่นะครับนะ เป็น map ใหม่นะครับ ที่เป็น map แนวอุลตร้าแมนนะอุลตร้าแมนต่อสู้กันอะไรเงี้ยใช่ไหมครับคุณเฟรม
ใช่แล้วครับ
โอเคครับผมคุณเฟรมครับคุณเฟรมคุณจะเล่นตัวอะไรครับ
เออ มาเลยครับผมเพิ่งตายไปเมื่อกี้
โอเคครับเนี่ยในทั้งเกมก็มีตัวประมาณนี้นะครับ มีทั้งอุลตร้าแมน มีทั้งอุลตร้าแมนโซฟี่เซเว่นอุลตร้าแมนแจ็คอะไรเงี้ยครับแบบมีพวกเนี้ยพี่น้องอุลตร้าแบบอุลตร้าแมนแบบ มีอุลตร้าแมนเซิร์ชซีเอิร์ธมีอากูนอะไรพวกนี้ด้วยครับโอ้โหมีอุล มีอะไรนะอุลตร้าแมนเซนอนหรือไนท์นี่แหละนะครับนะส่วนอันนี้ไม่รู้ดิเซนอนหรือเปล่า ไม่แน่ใจผมจำสลับกันมีซีโร่ด้วยมีกิงกะวิกตอรี่มีเอ็กโอ้โหมีรีบูทมีคอสมอสมีจัสติส มีเน็กซัสโอ้โหทุกตัวเลยครับโอ้โห แต่แต่มาไม่ครบนะ อีอี วันนี้ผมจะมาเล่นอ่า เด็กเกอร์แล้วกันอุลตร้าแมนเด็กเกอร์มาเริ่มมาเลย ฮ่าเฮ้ยเฟรมด่านใหม่ว่ะเฟรม
อือฮึ
สถานีเรือเฟอร์รี่เนี่ยเป็นสถานีเรือ แฮมขออนุญาตแปลงร่างเป็น เด็กเกอร์เลยดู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 ทับดูที่แปลงร่างครับโอ้โหโคตรเท่ครับ แปลงร่างเลยเด็กเกอร์นี่อยากเท่ เด็กเกอร์อุลตร้าแมนดิโอ้โหโคตรเท่ครับดูดิ อะไรมันจะเท่ขนาดนี้ดูโอ้โหเท่จัด เป็นไงครับคุณผู้ชมโมเดลถือว่าสวยเฟี้ยวกระเจียวเรืองแสงมากนะครับนะ นี่ถือว่าสมจริงอยู่นะสมจริงอยู่ท่าหนึ่งเป็นเซลเจนเลเซลเจนเลอะไรทุกอย่างนะครับนะ ส่วนท่าสองคือสไลด์ Slicer Shot นะเดี๋ยวมาดูเซลเจนเลนก่อนดีกว่าของไดนานี่เป็นการแบบมีวงแหวนรอบรอบมือด้วยนะแล้วปล่อยลำแสงออกไป นี่โคตรเท่ครับโอ้โห อะไรมันจะเท่ขนาดนี้ ท่าสองเนี่ยนะก็จะเป็น ท่าปล่อยลำแสงอีกแล้ว แต่เป็นลำแสงแบบจาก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 ลูกบอลพลังงาน ท่าสามคือการปล่อยกระสุนเด็กเกอร์สแลช นี่เด็กเกอร์สแลชโคตรเท่ครับ ต่อไปสี่คือต่อยคือการต่อย นะครับนะคือการต่อยเนี่ยคุณเฟรมมาละอันนี้คุณเฟรมเป็นอุลตร้าแมนบูใช่ไหมครับ
ใช่แล้วครับ
ว้าวสุดยอดเลยครับสุดยอดเลย โอ้โดนยิงแล้วโดนยิงแล้วส่วนที่ skill ห้าก็คือกำแพงป้องกันนะครับนะมาเพื่อไม่ทำการไม่เป็นเสียเวลามาสู้กับอุลตร้าแมนรีบูทกันเลยดีกว่าเจอแน่เฟรมเจอแน่เจอแน่ จะเอาเหรออุลตร้าแมนรีอุลตร้าแมนเอ้ยไม่ใช่อุลตร้าแมนรีบูทดิอุลอุลตร้าแมนเอ่อ บลู นี่โดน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 อ่าได้ได้ได้โดนโดนบิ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 น โดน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 เจ็บไหมครับคุณเฟรมเจ็บไหมครับเจ็บไหมครับ
ไม่เท่าไหร่ครับ
โอ้ไม่เท่าไหร่ด้วยเดี๋ยวเจอลำแสง ลำแสงเซลเจนปอ เอ้ยตัวอะไรอีกวะเนี่ยเฮ้ย
อยู่ด้านหลังครับ
ตัวอะไรอีกวะเฮ้ยไม่ได้แล้วเฟรมเราต้องร่วมมือจะกำจัดตัวนี้ละ ไม่ได้ละ ก่อนที่เราจะต้องต่อสู้กันเนี่ยเราต้องมาร่วมมือกำจัดตัวนี้ก่อนโอ้ไฟกระพริบละแย่เลย เอาไปแล้วครับคุณเฟรมไปแล้วครับคุณเฟรมไปแล้วครับ
ผมครับคุณรีบยิงมาแล้ว
โอเคครับผมกำลังยิงอยู่ครับกำลังจะตายครับคุณเฟรมไม่ต้องห่วงครับผมกำลังช่วยคุณผมกำลังช่วยคุณเดี๋ยวนี้ กำลังช่วยคุณเฮ้ยคุณเฟรมนี่เรียบร้อยครับโอ้โหมามาถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องมาต่อสู้กันแล้วสินะนักรบแห่งแสง
ผมแตกแล้ว
ผมบินครับผมบินแล้วผมฉีดลำแสงใส่คุณเฟรมฉีดลำแสงใส่คุณเฟรมเอ้ยคุณเฟรมก็บินครับ นี่การต่อสู้แบบนี้ถึงมันดิ ปรับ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  อ่าได้คุณเฟรมเล่นกับผมแบบนี้ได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 ้ โดนต่อยกลางอากาศไปดิโดนต่อยกลางอากาศไปดิ เฮ้ยไม่ได้แล้วอ่ะเฟรมเราต้องร่วมมือกันอีกครั้งหนึ่ง จงเรียกผมว่าอุลตร้าแมนเซิร์ชเอ้ยไม่ใช่อุลตร้าแมน อุลตร้าแมนเดกเกอร์ครับ โดนโดนผมลำแสงสเปเซียมสแลชทุยไม่ใช่เอาตายยังตายยังตายยัง
ยังครับยังครับแต่ไฟเราผิดไม่อยู่นะครับ
คุณบินไปไหนอีกเนี่ย
เอาหายเอาหาย
เอาหายเลยคุณบินไปไหนครับคุณเฟรมคุณจะหนีผมแบบนี้ไม่ได้ครับ อ่าเรียบร้อย คุณยืนแท้งแบบนี้คุณก็โดนผมต่อยดีครับผมมันเนี่ยแหละอุลตร้าแมนตัวจริง
ผมคุณทายตัวจริง
บิด ขออนุญาตบิดคมๆนะครับคุณเฟรม มาผมขออนุญาตเลือกอุลตร้าแมนที่ผมชอบเลยแล้วกันอุลตร้าแมนโซฟี่ มาผมขออนุญาตใช้อุลตร้าแมนโซฟี่นะครับคุณผู้ชม นะครับคุณเฟรม
เมื่อกี้ผมแค่อ่อนให้คุณ
โอเคครับผม อย่าแปลงร่างเป็นโซฟี่ตืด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 เฮ้ย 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 โอ้โหอะไรของโซฟี่วะเนี่ย
อุ้ยคุณบินผ่านหัวผมทำไมอ่ะ
อ๋อผมบินเป็นอุลตร้าแมนนี่เฉยครับนี่โคตรเท่เลยครับดูดูนี่นี่โอ้โหเป็นอุลตร้าแมนที่เท่ที่สุดในโลกที่ผมเคยเจอมาเฮ้ยฮิคาริเหรอฮิคาริเหรอฮิคาริเหรอ คุณเป็นฮิคาริใช่ไหมครับ เจอลำแสง
ใช่แล้วครับ
เอ็มแปดสิบเจ็ด ผมเข้าไปหน่อย ลำแสง เอ็ม แปดสิบเจ็ด ผมนี่แรงที่สุดในโลก จะหนีไปไหน
ผมโดนปีศาจข้างหลัง
คุณรู้จักลำแสง เอ็ม แปดสิบเจ็ด ไหมครับ เป็นไงครับลำแสง เอ็ม แปดสิบเจ็ด ผมแรงไหมครับ
สุดๆครับ
โอ้โห
แล้วใครแล้วใครใครทำอะไรหลัง
ผมผมนี่แหละครับผมนี่แหละครับผมนี่แหละครับ
นึกว่าลูกบอล
ผมกำลังตามหาคุณเป็นที่ทุกที่ทุกแดนจากวันนี้ผมมามามาคุณมาคุณคุณอยู่ไหนผมเจอคุณละ โอ้แล้วอุลตร้าแมนโซฟี่ผมมันเด่นแค่ท่า เอ็ม แปดสิบเจ็ด อะครับคุณเบน จริงครับโอ้เฮ้ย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 เออ
เอ้ย ตายแล้ว
โซโง่ไปหนึ่งทีครับโซโง่ไปหนึ่งที มาขออนุญาตเอาอุลตร้าแมนเอสมา อ่าแป๊บนึง อุลตร้าแมนเอส อุลติเมทแล้วสินะ เรามากำจัดไอตัวตรงนั้นกันดีกว่า เอ้ยไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ตัวตรงนั้นตัวตรงนั้น
ตรงไหนวะอ๋อตรงนั้นครับ
เออตัวเออนั่นแหละตัวนี้แหละนี่ตัวนี้เลยกำจัดมันเลย ลำแสงคาเมทัลสแลชอะไรสักอย่างนี่แหละคาเมทัลทันเล็บทันเลียบทุยช่างมันเถอะ
อื้อหือเหมือนเปลี่ยนร่างมาแล้วจะแบบดูกากขึ้น
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหนีหนีหนี
โอ้
หนี หนีเลยครับคุณเฟรมอ่านี่ครับดาบผมมันดาบในตำนานครับ
เอาซะผมออกไป แรง ผมแปลงร่างแป๊บ
มาเลยครับมาเลยครับ คุณคุณเฟรมครับมาเลยครับ
เอ้ย
นี่โคตรเท่ครับอุลตร้าแมนออฟนี่เท่จัดไม่เป็นไรครับ เผาไหม้ชนิดเปลี่ยนคืออะไรวะ อ๋อมันมีร่างให้เปลี่ยนด้วย นี่ไงเขาเปลี่ยนร่าง
ใช่มันก็มีร่าง
ของของเองมีร่างให้เปลี่ยนไหม อะไรนะเฟรมพูดใหม่หน่อยเฟรม
มันมีร่างเปลี่ยนร่างจริงไม่เห็นเขาเปลี่ยนร่างเลยตอนนั้นอ่ะออกแปลงร่างกันครับ แปลงร่างแปลงร่างแล้วเหรอเนี่ย
นี่ครับรู้จักอุลตร้าไดนาไมต์ไหมรู้จักอุลตร้าไดนาไมต์ไหม
เขาเขาว่าพลังมันเหมือนกันนะเว้ย
เออพลังแม่งโอ้ย เฮ้ยแรงจังวะ เดี๋ยวเปลี่ยนร่างก่อน
คือของไอ้ก็แรงเขาก็จะตายเหมือนกัน
เปลี่ยนร่างเป็นร่างเอ่อยุติธรรมร่างนี้เป็นร่างเอ่ออุลตร้าแมนซีโร่ผสมซีโร่อะไรสักอย่างหนึ่ง เนี่ยโคตรเท่เลย นี่ร่างนี้ร่างยุติธรรมถือดาบเอ้ยถือถือเคียวอะไรสักอย่างหนึ่งผมไม่ผมไม่ได้ดูอุลตร้าแมนออฟนะผมเลยอาจจะพูดมั่วๆไปตามสไตล์ เป็นไงเท่ไหม ดูครับดูครับดูท่าป้องกันผมครับดูครับเฮ้ยเหมือนนินจานารูโตะเลย
ผมเปลี่ยนกับร่างไปร่างเดียวกัน
โอเคครับคุณเฟรมเฮ้ยน่าสนใจอ่ะน่าสนใจอ่ะมีหลายร่างด้วยแต่ขอลองร่างธรรมดาเออ
skill ต่างกันที่หาย
จริงเดี๋ยวเอาอุลตร้าแมนไทกะมาลองดิ มีทั้งมีทั้งฟูมะมีทั้งไททัส ไทกะสปาร์คแปลงร่าง นี่อุลตร้าแมนไทกะกระเทนะโมเดลอุลตร้าแมนไทกะ มาเฟรมมาให้เขาลองอุลตร้าแมนไทกะดีๆ เฟรมไม่อยู่ไหนจ้าเฟรม
อืมเขากำลังเลือก
โอเค มา เรามาลองท่า นี่ อันนี้ลำแสงสตอเรียม สตอเรียมพาสเตอร์ บาสเตอร์นะ อันนี้ลำแสงจากมือเป็นการยิง ยิงเหมือนปกติทั่วไปยิงได้สามสิบนัดเลยนะโคตรโหด ส่วนผนังไทกาโอ ไม่มีอะไรเลย เปลี่ยนเป็นไทก้า เป็นไททัสนะ เปลี่ยนเป็นไททัสมั่ง โอ้ย ยังไม่ได้ทำเหี้ยอะไรเลย เดี๋ยวเรามาลองกันดีกว่า แบบ อันนี้ไทกะเราลองไปแล้ว แบบรวดเร็ว มา ขออนุญาตบินนี้ก่อน ปึ๊บ เปลี่ยนเป็น อ่า ฟูมะ อ่า ฟูมะ ฟูมะ ฟูมะก็เท่ ดาวกระจาย นี่โคตรเท่เลย ส่วน skill สามคือการ
ตัวนี้ไม่มีร่างเปรียบ
ปาดาวกระจาย อะไรนะเฟรม
ถึงไม่มีร่างเปรียบผมก็จะเอาชนะได้ได้
โอเคครับผม อันนี้นะครับ skill สามเป็นการปาดาวกระจายนะ เหมือนนินจาเลย อันนี้ก็ skill หนึ่งก็เป็นการปาดาวกระจายเหมือนกัน skill สี่คือการ แบบป้องแบบหลบอะไรเงี้ย หลบอะไรเงี้ย อ่า อันนี้คุณเฟรมเล่นอุลตร้าแมนจีใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ว้าว อุลตร้าแมนจีนะครับ ต่อไปเดี๋ยวเรามาลองไททัสกัน เป็นตัวสุดท้ายของ ปิดฉากอุลตร้าแมนสุดหล่อเท่ นะครับนะ ถึงจะลองได้ไม่ครบทุกตัวแต่ก็วันนี้ก็สนุกมากนะนะ ถึงจะไม่มีสาระ ถึงจะไม่อะไรมากมายแต่ก็ถือว่าสนุกมากนะครับนะวันนี้ เดี๋ยวรอกัน รอเปลี่ยนเป็นไททัสก่อน เมื่อไหร่ไททัสจะมาให้เปลี่ยนวะเนี่ย มาเฟรม มาวัดพลังกล้ามกันดีกว่าว่ากล้ามใครใหญ่กว่ากัน
อื้อหือ ได้ครับผม
ดูครับ ดูครับ โอ้โห กล้ามผมใหญ่ไหมครับ กล้ามผมใหญ่ไหม
ใหญ่มาก
เฮ้ย ขออนุญาตลองเลยแล้วกัน ท่านี้คือท่าอะไรกันครับ เป็นท่าปล่อยลูกบอลพลังงาน ฝับ ฮะ คือ คืออะไร เออ ฟินไหมครับ ฟินไหมครับ คุณเฟรม ฟินไหมครับ ฟินไหมครับ ฟินไหมครับ
ทำอะไรอะครับ
อ๋อ ไม่มีอะไรครับ ไม่มีอะไรครับ นี่ ท่านี้เป็นท่าต่อย นะ ส่วนท่านี้เป็นท่าเบ่งกล้าม เฮ้ย เนี่ยครับ โอ้โห โคตรเท่ครับ <laughs> เบ่งกล้ามอะครับ โอ้โน ใจเกเร ใจเกเร อันนี้ท่าต่อยปกติไม่ต้องสนใจ โอเคครับคุณเฟรม แล้วว่าคลิปนี้เราต้องจบแต่เพียงเท่านี้แล้วอ่ะคุณเฟรม
โอเคครับผม
ก็เออ โอเคครับคุณเฟรม ถือว่าเป็นการจบคลิปที่ดีมาก